สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน ให้ดูสภาพหนังหน้าก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นลายจากแตนทะเลมากัดต่อยหน้านะครับ คอ คอดำหน้าดำหน้าไหมนี่ก็คือไปเดินมาราธอนมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผม พี่เดินจากกรุงเทพไปหาเหล้าแดกแถว ทะเลนะครับผมสี่สิบกว่ากิโล คือพูดตรงๆเป็นคนที่ใช้ชีวิตโหดมากนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเองเท่าไหร่ ก็เลยต้องพยายามหาตัวช่วยดีๆมา ฟ้าบอย่าใช้คำว่าขายของเลยนะครับผม ใช้คำว่าของดีต้องบอกต่อ ซานเปียนเย่พี่กินมาสักพักแล้ว แล้วก็ในเทปของแจ็คแป๊บโฮนะเทปนั้นออกไป เรียกว่ายอดขายทะลุทะลวงนะครับ มีออเดอร์เข้ามาเยอะมาก ที่พี่เลือกกินเพราะว่ามันไม่มีเคมีเลย พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเอากับยาเคมีเท่าไหร่ละ ทุกวันนี้ก็จะเน้นอะไรที่เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมุนไพรนะครับ packaging เก๋มาก นี่เป็น modern classic นะครับ คนจะมองว่ายาสมุนไพรจีนเนี่ยเป็นของสำหรับ คนรุ่นเก่าคนรุ่นโบราณ แต่จริงๆแล้วเด็กสมัยใหม่ก็หันมาใช้กันเยอะนะครับ อันนี้มีส่วนผสมของโสมเหมาะสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์หนักๆทำงานเยอะๆ Workhard Playhard ดื่มหนักด้วยนะครับทำให้เราสดชื่นในตอนกลางวันบำรุงร่างกายสุขภาพโดยรวมนะครับ มันจะมาเป็นลูกเทียนอย่างนี้ ข้างในแกะมา packaging เก๋นะ เป็นลูกกลอนนะครับแปดเม็ดสำหรับพี่จะกินวันละแปดเม็ดเลยนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะลองเริ่มต้นเบาๆก็วันละสี่เม็ดก่อนก็ได้นี่น่ารักดีนะครับอ่าเดี๋ยวแดกก่อนนะครับ ผลข้างเคียงเขาก็คือเขาสามารถทำให้ หรำแข็งนั่นเองครับคุณผู้ชมทางบ้านครับผมช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศของน้องชาย แต่โดยรวมแล้วก็คือเป็นการดูแลสุขภาพองค์รวม ใครที่ใช้ชีวิตหนักทำงานหนักๆมากๆนะครับ Workhard Playhard เนี่ย พี่ว่าการบำรุงเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าตัวพี่เองก็อายุ สี่สิบ กว่าแล้วทุกวันนี้ มันก็จะช่วยให้เรากระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะครับ มีแรงมี energy มากขึ้นตอนกลางวัน ร่างกายที่อ่อนเพลียเนี่ยก็สามารถทำให้ recovery time ดีขึ้น แล้วก็ช่วยทางด้านของสมรรถภาพทางเพศด้วยทำให้นกเขาของเรามันแข็งตัวดีขึ้นครับผม ไม่ใช่บอกว่าซื้อไปสำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านสมรรถภาพทางเพศนะ ถึงแม้จะแข็งตัวดีอยู่แล้วก็ถ้าเกิดลองกินเข้าไปเลือดลมมันไหลเวียนดีขึ้น มันจะแข็งตัวดีขึ้นนะครับผมก็คือแข็งโป๊กมากขึ้น เรียกร้องขอชีวิตมันเข้าใจไหม ลองดูนะครับ เดี๋ยวทิ้งไลน์แอดไว้ให้ซานเปียนครับผม สมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์